เฮ้ย เอา
คน
อาบน้ำเหรอ อาบน้ำแล้ว
ครับ เออตรงน้ำตรงนี้แหละ
นี่แค่นี้แหละ
เอา
แล้ว
ตะเกียบผ้ากันขอมาครบบหลัง เอ้ย
เมื่อกี้นี่ขอมาครบเนาะ
อีกวะ พอก่อน
มี
เออน้ำจิ้มก็อันเดียวว่ะลืม
เพราะว่าน้ำจิ้มมันน้อย เก้าเดือน
ไอ้ห่วงห่วยพ่นเดี๋ยวพี่มีสายบ่
น้อยบ่
อ้าวซ่อนบ่ครบบ่
เดี๋ยวตอนตักขอตักก่อน
ไหน อ่า พูดไปพี่
อันนี้
นี่แก๊สกระป๋องนะครับ
แกะกระป๋อง
เราวันนี้เรามาปิกนิก
นี่แหละสามอัน
ท้ายงานกัน
เออใช้มันสุดเลย
สุดยอดสุดยอด
ผมใช้ไม่เป็นหรอกครับ ผมมั่วเอา
อ่ะลองดูลองดู อ่าปิด
มีภาษาอังกฤษ
แล้วก็กด
ภาษาอังกฤษ
แล้วก็เปิด
มีเพื่อนร่วมกันหนึ่งคนด้วย
นะ
นี่ครับผม
ตอนนี้นะ
นี่ผมไง
ยอด
เออ
อ่ะจัดไป
เลยแล้ว
ตาม ยู ไอเอเอ็นไอ
นี่ ผมไม่ให้ดู ตาไปทำยังไง
สุดเด็ดสุดเด็ด
อืม สี่
เก้าเก้า
สี่เก้าเก้าเจ็ดร้อยบ่นี่ ห้าร้อยบ่
ห้าร้อย
ว้าถูกห้าร้อยยังสี่เก้าเก้าอ่ะ เจ็ดร้อยหกเก้าเก้าบ่ นี่ <laughs> มิลลิลิตรไหม ห้าร้อยเจ็ดร้อย
อ้าว
เป็น
เซาเซเว่นได้ไงอะ
อดีตอดีตอดีตซาวเซเว่น มันใหญ่เลย
ใส่ได้บ่มาม่า
มาว่า
เอามาม่าลงไป
ต้องน้ำเดือดแล้วเนาะ
มาม่าเสร็จตอนเนื้อ
นี่ล่ะ ถามดิ
ชุดแรกชุดแรก
มีผสม
อ่ะโกดก่อนโกด
คิดตีกันแล้วเป็นตี รับรอง แบบแบบ
เอาเลยเอาเลยเปิดเปิดเปิด
อ๋อรอดแรกเลยเนี่ย
เออ เดือดปุดๆเลย
รถแรกครับรถแรกมาแล้ว
อืม
ปิดฟ้าไปเลยนะปิดฟ้าฟูเนาะ
น่ากินมากนะครับ
มาน่ากินนะวะ
เนี่ย
เฮ้ย ลืมซื้อไข่เนาะ
อ่ะปิดฝาก่อน บัดกรวบก่อน
ปิดฝามันจะฟูเลย เอาจิ้มใส่เลยครึ่งนึง
เสื้อพี่ดีกว่าหลัง
กินยังไงวะ ก็มันหิดชูนะ
ปิดปิดปิดสักหน่อยก็ได้ ถ้ามันเดือดถ้าเนี่ยค่อยเอา เออ
ใช่ไหม สวัสดีครับ ขอให้มี
เอาไหม
ราคาราคาสนใจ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 
หายนี่หายนี่
ตักเลยป่ะ
อู
รู้เหี้ยหอด
กินนี่ก่อนกัน
อ๋อมาเด้อมาเด้อ
โล น้อง
เนี่ยเยี่ยม
มาใกล้มีบอกมาใกล้ๆกันพี่ จะได้
อ่ะ
เจ็ดมาไม้
ตอนอะไรนะเอา โอ้นี่ อ๋อ ตอนใหญ่เลย
โอ้
ใส่
ลอยเร่งโดยดิ้งโดยดิ้ง
เออเดี๋ยว
พี่ก่อนวะ
ตักอีกสักนิดนึง พอ เดี๋ยวขนาด โอเค
เอา
อืม
โอ้โหเขียนมาบัว
เรามาใกล้ๆรถมาใกล้
เลยเดี๋ยวกันหน่อย
อืม
ว้าแซ่บอยู่ขอนขอน น้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละ หักให้ผมอยู่แล้วแหละ บ่ตึงอ่ะ
มันบ่ตึง
ครับ บ่ตึงคือแปลว่ามันไม่ รักจริงๆเลย
เรียงควรอะไรวะโล
ๆบทเติง
มาครับกินสุกี้ด้วยกันครับ
ไฟไฟไฟ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง NARASAK Channel ด้วยนะครับ
ท่านมันท่านได้สุกอะไรนะ ตอนแรกเอาน้ำจิ้มราดให้มาม่า
สวัสดีครับ เลย